โดยรวมแล้วเนี่ย ผลประกอบการของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึง Q2 เนี่ยก็ยัง อยู่ในเชิงบวกที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับก็ การเจริญเติบโตก็อยู่ในตัวเลข2หลักครับ จะเพิ่มในส่วนของกลุ่มสินค้าที่เป็นสินค้าหลักของเราอยู่แล้วนะครับก็คือโดยการเรื่องของการทำการตลาดต่างๆเรื่องของการทำโปรโมชั่นนะครับแล้วก็รักษาการขยายช่องทางการจำหน่ายแล้วก็รักษา base ของเดิมนะครับในขณะที่ ตัว Drive Growth อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มสินค้าใหม่ก็คือธุรกิจใหม่ๆต่างๆซึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอีก2ตัวนะครับตัวแรกคือเป็นภาชนะบรรจุภัณฑ์ ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับชื่อยี่ห้อ Grace นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น pipeline ที่เข้ามา ต่อยอดในส่วนของยอดขายใหม่นะครับส่วนใน Q2 เนี่ยก็จะมีสินค้ากลุ่มที่เป็น snack กลุ่มสินค้าแม่และเด็กเป็น snack เด็กนะครับชื่อแบรนด์ชื่อ Happy Bite ก็อันนี้ก็คือจะเป็น ยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของ Q3 Q4 ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะมีในส่วนของสินค้าใหม่ๆที่เข้ามาทำให้เราจัดจำหน่ายหรืออาจจะเป็นสินค้า กลุ่มสินค้าใหม่ๆของกลุ่มสินค้าที่เป็น แบรนด์ของบริษัทเองด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้การเจริญเติบโตของบริษัทเราเนี่ย ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเติบโตไปได้ตามแผนนะครับก็คือ Double Digit ครับผมจริงๆเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเด็กเกิดน้อยลงนะจริงๆไม่ใช่เพิ่งเกิดน้อยลงนะก็คือเป็นเทรนด์ที่เกิดน้อยลงมาต่อเนื่องนะครับเป็น10ปีแล้วนะครับแต่ว่าด้วยธุรกิจของบริษัทเราเนี่ยก็ยังมีการเจริญเติบโตในกลุ่มของสินค้าแม่และเด็กอย่างต่อเนื่องนะครับเหตุผลก็คือส่วนหนึ่งก็คือสินค้าเราเป็นสินค้ากลุ่มพรีเมียมแล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับก็ คุณพ่อคุณแม่มีลูกน้อยลงแต่กำลังซื้อมากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็มีการออกสินค้าใหม่ๆจากการทำ R&D ของเรานะครับเพิ่มเติมนะครับก็ส่วนนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีก direction ที่ส่วนใหญ่ที่เรากำลังจะไปเนี่ยก็คือเราจะไปช่องขยายช่องทางหมายถึงว่าขยาย variety ของสินค้านะครับให้เพิ่มมากขึ้นก็จริงๆสินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ตั้งแต่คุณแม่ตั้งแต่คลอดนะครับจนถึงเด็ก ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3ขวบนะครับสิ่งที่เราจะกำลังจะพยายามทำต่อไปก็คือเราจะขยาย สินค้าหรือ range ของ variety ของตัว products เนี่ยให้ครอบคลุมไปยังเป็นกลุ่มแม่ที่เป็นแม่ก่อนคลอดแล้วก็ในส่วนของเด็กเนี่ยตั้งแต่หลังจาก3ขวบก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่ม toddler นะครับก็จะมีการขยายสินค้ากลุ่มนี้เพิ่มขึ้นไปเพื่อเพิ่มในส่วนของ variety Q ที่ผ่านมาเราโตอยู่ประมาณ 10% นะครับแล้วก็ Q2 เนี่ยก็คาดว่า จะรักษาการขยายเจริญเติบโตอยู่ในเรทนี้อยู่นะครับแล้วก็สิ้นปีก็น่าจะ ขั้นต่ำก็น่าประมาณสัก double digit 10% ด้วยสินค้าของเราเนี่ยก็คือเป็นสินค้าที่กลุ่มเป็นกลุ่มสินค้า FMCG ก็คือเป็นของที่ค่อนข้างยังต้องจำเป็นต้องกินต้องใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากนักแต่ว่าอย่างไรก็ตามคือเราก็ต้องมีความรอบคอบในการดำเนินการต่างๆก็สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเราพยายามจะหาสินค้าหาธุรกิจใหม่ๆแล้วก็ขยายช่องทางการจำหน่ายที่เรา มีจุดแข็งอยู่แล้วเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นทั้งในส่วนที่เป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์หุ้นมุ่งก็เป็นหุ้นที่เป็นสินค้า เข้าใจง่ายนะครับเราขายสินค้าจะจำหน่ายสินค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายกับ ผู้บริโภคทุกวัยนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงสูงวัยนะครับแล้วก็จริงๆเรามีการเจริญเติบโตอยู่อย่างต่อเนื่องถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาแต่ว่าก็เป็นการเจริญเติบโตที่มั่นคงนะมี fundamental ที่เรายั่งยืนนะก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ทางผู้ลงทุนนักลงทุนลองพิจารณาดูครับ